สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะใครเจอเรานะฮะใครเจอเราคนนั้นโชคดีนะครับเนาะนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวนี้นะ เป็นสิ่งที่ทุกบ้านจะต้องมีนะครับนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ฮะอาหาร อาหารสำเร็จรูปนะสำหรับสัตว์เล็กๆนะ พวกหนู หนูกระรอกกระแตได้หมดเลยตัวนี้นะครับเนาะเราเป็นเอเย่นโดยตรงนะเห็นไหม เราเป็นเอเย่นโดยตรงนะครับ ของมาทีห้าสิบลังร้อยลังนี่หมดเลยนะ นะ จัดไปเลยนะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะครับ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ หนึ่งเก้าห้านะครับหนึ่งเก้าห้านะครับตัวนี้เนาะนะฮะไม่ใช่ตัวเลขใบหวยนะ อันนี้ขนาดหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลนะฮะตัวนี้นะครับ หนึ่งกิโลนะครับหนึ่งเก้าห้านี่เราเป็นราคายกลังนะครับลังหนึ่งก็มีแค่ยี่สิบกิโลเท่านั้นเนาะ ใครเจอเราเนี่ยมาเจอเราบอกตรงนะครับว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราขายส่งนะ เราขายส่งเราเป็นเอเย่นต์โดยตรงจากบริษัทตัวนี้นะฮะนะครับ ทุกบ้านจะต้องมีนะครับตัวนี้เนาะตัวนี้นะฮะฝากไว้เลยนะครับตัวนี้เนาะ อาหารสำเร็จรูปเนาะใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่ายมากๆเลย ก็เอาตัวนี้วางไว้เนาะ วางไว้ตามทางเดินที่หนูเดินผ่าน ท่านมีกระรอกมีกระแตมากัดกินไม้ผลของท่าน ท่านก็เอาไปวางได้เนาะตัวนี้นะครับเนาะ บัวมาที่โอกาสตัวนี้เนาะเราขายส่งนะ เราขายส่งหนึ่งเก้าห้าเท่านั้น ยกลังนะ ยกลังนะ นะครับ ใครผ่านมาดูคลิปนี้แล้ว ก็ถือว่าท่านโชคดีมากๆเลยเนาะครับผม สวัสดีครับ